คุณเคยไหมครับ ที่คุยกับใครบางคนแล้วก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้พูดความจริง แต่คุณก็จับไม่ได้ว่าทำไม หรือบางครั้งคุณแค่เดินเข้าไปในห้อง แล้วก็รู้เลยว่าบรรยากาศมันแปลก ทั้งๆที่ก็ไม่ได้มีใครพูดอะไรเลย จริงๆแล้วร่างกายของคนเราพูดก่อนปากเสมอ มันซ่อนอยู่ในสายตา การขยับคิ้ว จังหวะหายใจ มือที่เกร็ง หรือแม้แต่ปลายเท้าที่ค่อยๆขยับหนี โจ นาวาโล อดีตนักสืบ เอฟ บี ไอ ที่เขาใช้เวลากว่า ยี่สิบห้า ปีจับผู้ต้องสงสัย เขาบอกว่าภาษากายคนเรานั้นมันคือภาษาที่สมองพูดครับ ก่อนเราเนี่ยจะคิดว่าเราจะพูดอะไรออกมาด้วยซ้ำ มันแปลว่าถ้าคุณอ่านมันออก คุณก็จะรู้ว่าใครกำลังโกหกคุณ ใครที่กำลังกลัว ใครไม่ชอบขี้หน้าคุณ แต่ว่ากำลังฝืนยิ้ม ใครกำลังหลอกใช้คุณ หรือแม้แต่ใครกำลังสนใจคุณมากกว่าที่เขายอมรับ แล้ววันนี้ครับ โอปป้าจะพาคุณไปเรียนรู้ทีละขั้น ไม่ใช่ให้คุณนั้นไปจับผิดผู้อื่น ทำร้ายใคร แต่เพื่อให้คุณอยู่เหนือเกมจิตวิทยา เข้าใจคนมากขึ้น อ่านใจพวกเขาได้ดีมากขึ้น ปกป้องหัวใจตัวคุณเองครับ ข้อที่หนึ่ง Micro Expression สีหน้าที่หลุดก่อนสมองจะทันปกปิดเอาไว้ สีหน้าเล็กๆนะครับ ที่มันโผล่มาไม่ถึงแค่วินาที เช่น คิ้วกระตุก มุมปากตก หรือว่าการเบิกตาแค่เพียงนิดเดียว นั่นแหละครับคือ Micro Expression สัญญาณจากสมองส่วนอารมณ์อะมิกดาลา ที่หลุดออกมาก่อนที่สมองส่วนเหตุผล นีโอคอร์เทกซ์ จะสั่งให้เก็บอาการ คือสมองนะครับ ส่วนอะมิกดาลาเนี่ยเป็นสมองที่เก็บเราเนี่ยเอาไว้ให้ปลอดภัย เป็นสมองที่หวาดกลัวนะมันจะคอยมีอีโก้ปกป้องตัวเราไว้อยู่เสมอครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนที่กำลังโกหก กลัว ไม่พอใจ หรือว่าอาจจะคิดอะไรที่มันไม่ work นะครับ เราสามารถสังเกตได้จากสิ่งนี้ คนแบบนี้ครับมักจะเผลอแสดงสีหน้าสั้นๆ ก่อนที่เขาจะรู้ตัว และมันก็ปลอมไม่ได้ครับ มนุษย์เนี่ยห้ามสีหน้าตัวเองไม่ทันครับ เพราะว่าอารมณ์มันเกิดก่อนคำพูดอยู่เสมอ ความรู้สึกจริงมันออกมาที่หน้าตา ก่อนที่ปากเนี่ยจะพูดโกหกนะครับ แค่ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดห้า วินาที หรือเสี้ยววินาที ถ้าเกิดว่าคุณสังเกตมากพอ คุณก็จะสามารถจับได้ว่าเขาเนี่ยกำลังรู้สึกอะไรจริงๆกันแน่ ในสิ่งที่เขาไม่ได้พูดออกมา คนที่ฝึกดูสีหน้าเล็กๆเหล่านี้จะไม่มีวันถูกหลอกง่ายๆอีกต่อไป หรือสามารถอ่านใจคนได้ดีมากขึ้นครับ ถ้าเราไม่รู้สิ่งนี้นะ เราก็จะเชื่อคำพูดคนไปหมดครับ แต่ถ้าเราเนี่ยมองเห็น micro expression เราจะรู้ว่าคำพูดตรงข้าม หรือว่ามันเป็นสิ่งที่สะท้อนหัวใจเขาจริงๆหรือเปล่า เวลาที่คุณคุยกับใครนะครับ ลองสังเกตไปที่ตา คิ้ว มุมปาก ก่อนเขาตอบคุณ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับบริบทที่คุณเนี่ยเจรจาต่อรอง หรือว่ากำลังคุยกับใครบางคนด้วยนะครับ สังเกตช่วงก่อนเขาพูดครับ เพราะอารมณ์นั้นจะหลุดมาครับ ฝึกดูในกระจกครับ หรือว่าดูสัมภาษณ์คนดัง ตอนถูกตอบคำถามยากๆ เขาจะมีสีหน้าเปลี่ยนไปครับนะคุณอาจจะเห็นแบบบทสัมภาษณ์ผู้คนมากมาย เซเลบดาราดังนะนักข่าวที่เขาไปสัมภาษณ์นักการเมืองก็ได้ครับ อะไรก็ได้ คุณจะเริ่มเห็นสีหน้าเปลี่ยนไปครับ สมมติคุณถามเพื่อว่าโกรธเราไหม เขาตอบว่าไม่ แต่ว่าก่อนพูดเนี่ยมุมปากเขากระตุกลงนิดเดียวครับ คิ้วขมวดเสี้ยววินาทีนั้น คำว่าไม่โกรธเนี่ยไม่ใช่ความจริงแล้วครับ ข้อที่สองครับ เท้ากับลำตัว หัวใจเนี่ยอยากไปทางไหน ร่างกายจะหันไปทางนั้นก่อนครับ โจเนี่ยได้บอกว่าถ้าอยากรู้ใจใครให้เราเนี่ยสังเกตปลายเท้าก่อนที่จะสังเกตสายตาเขา เพราะเท้าเนี่ยอยู่ไกลสมองที่สุด สมองควบคุมไม่ทันครับ มันอยู่ส่วนปลาย แล้วมันจะหันไปทางที่หัวใจอยากจะไปเสมอ ถ้าเท้าเขาเนี่ยกำลังหันหาคุณในขณะที่คุณคุยกับใคร เขาสนใจคุณนะ แต่ถ้าเท้าเขาหันออกครับ เขาอยากจะหนีครับ แต่ว่าอาจจะยังเกรงใจคุณ อันนี้เป็นต้น ร่างกายเนี่ยเอียงไปทางไหน ใจเขาก็ไปทางนั้นนั่นแหละครับ คนที่เบื่อคุณจะไม่หมุนตัวออกก่อน แต่ว่าจะหมุนเท้าออกก่อนเสมอครับ คือพร้อมบวกพร้อมไปแล้วนะครับ เวลาคนชอบหรือว่าสนใจใคร ลำตัว เท้า หัวเข่า จะหันไปทางคนคนนั้นแบบไม่รู้ตัว แค่มองว่าเขาหันเข้าหรือว่าหันออก เราก็พอรู้คร่าวๆแล้วครับว่าเขาอยากจะอยู่หรือว่าอยากไป บางครั้งเนี่ยถ้าเราสังเกตเท้าเขาหันออกเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนเรื่องคุยครับ หรือว่าหันมาสนใจเขาชวนเขาคุยเรื่องที่เขาชอบก่อนนะครับ เพื่อให้เขาเนี่ยได้หันเท้าหรือว่าได้แสดงตัวเองเนี่ยกลับมาหาเรานะครับ คุณจะหยุดคิดเข้าข้างตัวเอง เช่น เขาคงไม่เป็นไรหรอก แต่ร่างกายเขาเนี่ยตะโกนชัดว่าฉันไม่ได้อยากอยู่ตรงนี้กับเธอแล้วนะ เพราะฉะนั้นให้สังเกตด้วยนะครับ จะได้เปลี่ยนบทสนทนา หรือว่าเปลี่ยนบริบทด้วย บางทีเขาอาจจะเบื่อครับ เราก็แค่เปลี่ยนนะครับ จงอย่ามองแค่หน้าคนครับ คือบางคนเนี่ยอาจจะเก่งหน่อยนะครับ แบบมีจิตวิทยาขั้นสูงครับ หน้าเนี่ยอาจจะเนียนกริบนะครับ ก็สังเกตเท้าก็ได้ คือมันมีหลายจุดให้เราสังเกตนะครับ เพราะฉะนั้นให้สังเกตที่ทางเท้า หัวเข่า ไหล่ ถ้าหันมาทางคุณครับ ลำตัวเปิด เขาฟังคุณอย่างจริงจัง ถ้าเท้าเนี่ยหันไปทางประตู ลำตัวเฉียงออก เขาอยากจบบทสนทนานี้แล้วครับ หรือว่าอยากเปลี่ยนเรื่องแล้ว ไม่อยากจะอยู่แล้วครับ เช่น ถ้าคุณเนี่ยกำลังเล่าเรื่อง อีกฝ่ายยิ้มแล้วก็พูดว่าเล่าต่อสิ แต่เท้าเนี่ยหันออกไปแล้วครับ ร่างกายก็เริ่มที่จะค่อยๆเอียงออกแล้ว เขาเนี่ยไม่ได้อินกับเรื่องเลยครับ เขาแค่เกรงใจคุณ จริงๆในใจก็เมื่อไหร่จะจบนะนะ คุณอาจจะเคยเจอคนแบบนี้นะครับ ข้อที่สาม สังเกตจังหวะลมหายใจครับ คนที่เขาไม่สบายใจเนี่ยร่างกายจะบอกเสมอผ่านลมหายใจ อันนี้กรณีที่คุณไม่ได้สังเกตสีหน้านะ หรืออาจจะไม่ได้สังเกตเท้านะ เราอาจจะสังเกตลมหายใจก็ได้นะครับ ตอนเรากลัวไม่สบายใจหรือว่ากำลังโกหก ร่างกายเราเนี่ยจะเปลี่ยนระบบหายใจทันที เช่นเร็วหรือว่าช้านะครับ จากหายใจลึกเนี่ยจะกลายเป็นหายใจสั้น ตื้น หรือบางคนสังเกตง่ายๆครับ เขาจะกลืนน้ำลายบ่อยๆ เพราะบางครั้งเนี่ยมันตื่นเต้นไม่มั่นใจกังวลหรือว่ามันรู้สึกเบื่อนะครับ ก็สังเกตได้ เพราะสมองคิดว่าเรากำลังตกอยู่ในอันตราย คำว่าอันตรายเนี่ยไม่ได้หมายความว่าไป ฆ่าแกงกันนู่นนี่นั่นนะครับ สมองเนี่ยรู้สึกอันตรายกับคนที่เขารู้สึกเบื่อไม่ไว้ใจนะครับ หรือว่าอาจจะไม่ได้ทำให้เราเนี่ยหลั่งสารเคมีผูกพันในระหว่างที่คุยกัน คุณเคยเป็นไหมครับที่คุยกับใครบางคนแล้วแบบมันอยู่ไม่สุขนะ น่าจะเป็นแบบนั้นแหละครับ สมองเราจะคิดว่าเวลาที่เราเนี่ยไม่มีความสุขกับการคุยแบบเนี้ยมันคืออยู่ในอันตรายนะครับ หัวใจจึงเต้นแรงครับ แล้วก็เลือดไหลเร็วขึ้น เพื่อให้ร่างกายเนี่ยเตรียมหนีหรือว่าสู้ นั่นก็แปลว่าเนี่ยโอเคขอไปห้องน้ำหน่อยแล้วกันคุณขอไปจิบชาหน่อยเนี่ยครับ ก็จะเริ่มมีข้ออ้างเยอะขึ้น เคยเป็นแบบนี้ไหมครับ หรือว่าคุณอาจจะเคยเจอคนแบบนี้นะครับ คนโกหกเนี่ยจะหายใจเร็วขึ้น หรือว่าหยุดหายใจชั่วขณะก่อนที่เขาจะตอบ หน้าอกเนี่ยจะขยับแรงขึ้น และร่างกายนะครับก็จะเริ่มควบคุมตัวเองเนี่ยไม่ให้สั่น บางครั้งนะครับคำว่าไม่ให้สั่นคืออะไร คือบางคนเนี่ยรู้สึกแบบไม่อยากนั่งตรงนี้แล้วนะ รู้ว่าไม่โอเคแล้วนะครับ บางคนนะครับ อันนี้สำหรับบางคนอาจจะมีอาการสั่น แต่บางคนอาจจะไม่มีอาการนี้ก็ได้นะครับ คือร่างกายเนี่ยมันจะต้องการออกซิเจนมากกว่าปกติครับ เวลาที่เขาเนี่ยรู้สึกแปลกๆนะ คือไม่อยากจะอยู่ในบทสนทนานี้แล้วนะครับ บางคนก็กลั้นหายใจ บางคนก็ถอนหายใจนะครับ บางคนเนี่ยพยายามควบคุมเสียงตัวเองไม่ให้สั่น คือบางคนแบบใจไปแล้วจ้านะครับ แต่ว่าก็ควบคุมอยู่นะครับ นั่นคือสัญญาณที่ผิดปกติครับ เอาง่ายๆ ถ้าเกิดว่าคุณมีข้อมูลของใครเนี่ยที่จะคุยกับคุณนะครับ แล้วคุณเนี่ยก็ลองสังเกตว่าก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงนะครับ แล้วหลังจากเนี้ยมันเป็นยังไงจากที่คุยกับคุณนะครับ บางคนก็มีจังหวะที่กลืนน้ำลายถี่นะครับ อาการคอแห้งจากความเครียดนะครับ สมองกำลังกลัวว่าจะถูกจับได้ คุณจะเข้าใจทันทีว่าเขากำลังพูดจริงหรือว่าแค่พูดให้เชื่อ นะ เพราะว่าร่างกายเนี่ยโกหกไม่เก่งเหมือนปากหรอกครับ เวลาถามคำถามสำคัญเนี่ยให้ดูหน้าอกแล้วก็ลำคอเขา ถ้าเขาหายใจเข้าแรงๆก่อนตอบหรือว่ากลืนน้ำลาย เขากำลังไม่สบายใจกับคำถามนั้น คุณอาจจะต้องเปลี่ยนคำถามครับ หรือว่าไปเปลี่ยนเรื่องคุยให้เขาเนี่ยสบายใจรู้สึกปลอดภัยซะก่อนนะครับ อย่าดูแบบไปจับจ้องจับผิดเขานะครับ แต่ให้มองภาพรวมทั้งตัว เช่น คุณถามคู่รักว่าตอนนี้เธอมีคนอื่นหรือเปล่า เขาเงียบสองวินาที กลืนน้ำลาย หายใจเข้าลึกก่อนตอบว่าไม่มี คำว่าไม่มีเนี่ยอาจไม่ใช่คำตอบที่หัวใจเขาพูดนะครับ ข้อสี่ ดวงตาและคิ้ว สมองเนี่ยไม่โกหกผ่านสายตา เราอาจจะแต่งหน้าทำผมปั้นรอยยิ้มได้ แต่ดวงตาเป็นสิ่งเดียวที่ควบคุมยากที่สุด เพราะมันเชื่อมตรงกับสมองส่วน Limbic System ครับ โจได้กล่าวไว้ว่า ถ้าอยากรู้ใจใครนะครับ ให้ดูที่ตาแล้วก็คิ้วก่อนดูที่ปาก เวลาคนกลัวเนี่ยคิ้วจะยกสูงครับ ตาจะเบิกขึ้นเล็กน้อย เวลาคนรังเกียจเนี่ยคิ้วจะขมวด มุมตาหรี่ลง จมูกย่น เวลาที่คนโกหกมักจะไม่กล้ามองตรง หรือว่ามองมากเกินไป เพื่อทำให้ฉันเนี่ยดูเหมือนจริงใจ เวลาคิดถึงเรื่องไม่สบายใจ ตาจะหลบลงทางซ้าย หรือว่าขวาคือตาวอกแวกนะครับ หรือว่ากระพริบบ่อยผิดปกติ สายตาเนี่ยไม่เคยโกหกครับ เพราะว่ามันมาจากอารมณ์ที่แท้จริง มันไม่ใช่จากสิ่งที่อยากพูดให้ดูดี คนที่โกหกนะไม่ได้ไม่มองตาเสมอไปนะครับ บางคนเนี่ยก็จ้องตานานเกินไป เพื่อพิสูจน์กับอีกฝ่ายว่าตัวเองนั้นจริงใจ คิ้วเนี่ยก็บอกอารมณ์ได้ไวที่สุดเช่นเดียวกันนะครับ เช่นคิ้วตกก็คือเศร้า ยกสูงก็คือกลัว แปลกใจอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ หรือว่ากำลังขมวดคิ้วก็อาจจะแปลว่าเขาเนี่ยไม่มั่นใจ กังวล สงสัยหรือว่าโกรธก็ได้ ถ้าดวงตาไม่ตรงกับรอยยิ้ม นั่นก็คือรอยยิ้มหลอกครับ ถ้าเราเชื่อแต่คำพูดไม่ดูตา เราก็จะโดนหลอกง่าย แต่เมื่อเราเห็นสายตาแล้วเราก็จะเริ่มรู้เลยว่า เขาเนี่ยกำลังรู้สึกแบบที่เขาพูดจริงๆไหม เวลาทักใครครับ สบตาเขาก่อนนะ หนึ่งถึงสองวินาที แต่ไม่ถึงกับแบบไปจับผิดหรือจับจ้องนะครับ เอาพอดีพอดีนะ สังเกตความเปลี่ยนแปลงบนคิ้วแล้วก็ดวงตา เวลาถามคำถามสำคัญ สังเกตครับ ช่วงก่อนก็พูด แล้วก็หลังก็พูด เป็นยังไงครับ เพราะอารมณ์จริงเนี่ยจะโผล่ออกมาตอนนั้น คืออย่าไปเชื่อปากทั้งหมดครับ เพราะสิ่งที่เราเนี่ยมันมีเบื้องหลังอยู่เนาะเวลาเราพูดกับใคร บางคนเนี่ยบอกว่าโอเค เขาอาจจะไม่โอเคก็ได้ นี่คือเหตุผลที่เราเนี่ยจะต้องฝึกสังเกตนะครับ ถ้าคนยิ้มแต่ว่าใต้ตาไม่ย่นครับ ก็คือรอยยิ้มปลอมครับ นะ ถ้าเกิดว่ายิ้มจริงๆครับ จะต้องแบบอาจจะมีริ้วใต้ตานิดนึงนะครับ คือแบบเหมือนเรามีความสุขอะแล้วเรายิ้มเต็มที่ อันนี้เป็นต้นนะครับ ข้อที่ห้าครับ มือที่หายไปเท่ากับใจเนี่ยที่ไม่ไว้ใจครับ เวลาเรารู้สึกปลอดภัย เราจะโชว์ฝ่ามือ เช่น มือวางบนโต๊ะนะกอดอกแบบหงายฝ่ามือ แต่ถ้าเรากลัวเขินอึดอัดหรือว่าไม่อยากให้ใครรู้ความจริง มือมักจะซ่อนเอาไว้ เช่น เอามือไว้ใต้โต๊ะครับ ซุกกระเป๋าเสื้อ เอามือถูต้นคอนะหรือว่าคลึงนิ้วตัวเอง หรือว่ากำแน่น เพราะฝ่ามือคือสัญลักษณ์โบราณที่แสดงว่าฉันไม่มีอาวุธ ตั้งแต่ยุคนักรบจนถึงคนยุคนี้ครับ มือที่เปิดเนี่ยแสดงออกถึงฉันเปิดใจนะ มีความจริงใจ มือที่ซ่อนนะครับ คือเขาเนี่ยรู้สึกไม่ปลอดภัย ไม่ไว้ใจ หรืออาจจะยังไม่พร้อมในบางบริบทนะครับ คุณก็ทำให้เขาเนี่ยสบายใจก่อนนะครับ สังเกตมือเขาก็ได้นะครับ มือบอกความรู้สึกก่อนปากเสมอครับ เพราะสมองเนี่ยสั่งเก็บมือเมื่อเราเนี่ยรู้สึกไม่ปลอดภัย คนที่โกหกมักจะชอบจับหน้าจับคอจับจมูกนะเกานู่นเกานี่เต็มไปหมดครับ มันก็คือ self-soothing นี่แหละครับ คือคนเราเนี่ยจะปกป้องตัวเองนะครับ ปกป้องความกังวลต่างๆนะครับ คนที่มั่นใจเขาจะใช้มือประกอบคำพูดอย่างเป็นธรรมชาตินะ สมมติว่ามีคนอธิบายบางอย่างกับคุณใช่ไหม เขาก็จะเอามือผายไปผายมานะครับ เปิดฝ่ามือ อันนี้คือคุมพื้นที่ แล้วก็เขาก็พร้อมเปิดกับคุณนะครับ แต่ถ้ามือกำแน่นหรือว่าไขว้หลังนะครับ ล้วงกระเป๋า มีความกดดันนะ ความโกรธ หรือว่าอาจจะมีความลับบางอย่างที่ซ่อนเอาไว้ และคุณจะเริ่มมองออกครับว่าคุณไว้ใจเขาได้ไหมนะ หรือเขาเนี่ยไว้ใจคุณได้หรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่าเขาใช้มาหรือคุณใช้ไปนะ คุณจะได้สังเกตได้นะครับ หรือเขากำลังปิดบังอะไร หรือว่าเขากำลังไม่สบายใจจริงๆ ขณะที่คุณพูดกับใคร ลองฝึกครับ มองตำแหน่งมือก่อนปาก ถ้าคนซ่อนมืออย่ารีบกดดัน อย่ารีบแบบไปชวนคุยเรื่องบางเรื่องนะครับ อย่าเพิ่งคุยเรื่องงานอ่ะ เอาง่ายๆ ไปเปิดใจให้เขาสบายใจก่อน ให้ใช้ประโยคปลอดภัยนะครับ เช่น ไม่เป็นไรนะ เล่าเท่าที่อยากจะเล่าก็ได้ ข้อหก ไหล่กับหลัง คนจริงใจเปิดตัวเอง คนปิดใจจะหดตัว ภาษากายของหลังแล้วก็ไหล่ จะเปิดเผยว่าเขารู้สึกปลอดภัยหรือเปล่า ถ้าเขารู้สึกดี ไหล่ก็จะผาย หลังตรง อกเปิด เหมือนร่างกายเนี่ยพร้อมเชื่อมต่อ ถ้าไม่ปลอดภัยหรือว่ารู้สึกผิด ไหล่ห่อ หลังงอ เอาตัวเองถอยหนีหรือว่ากอดอก เพราะสมองส่วนเอาตัวรอดจะสั่งให้ร่างกายซ่อนหัวใจและอวัยวะสำคัญโดยอัตโนมัติครับ ถ้านั่งท่าหัวใจเนี่ยบอกว่าเขาเปิดรับหรือว่ากำลังปิดตัวเองหนีคุณอยู่ ถ้าคนชอบฟังคุณ เขาจะโน้มตัวมาข้างหน้านิดหน่อยนะครับ หรือว่าก้มตัวมาก็ได้ เขาจะไม่ถอยหลังหรือว่านั่งพิงพนักพิง หรือว่าพิงหมอนเงี้ยเป็นต้น ถ้าเขาเนี่ยนั่งห่อไหล่หรือว่านั่งกอดอกแน่นๆนะครับ แปลว่าเขาเนี่ยอาจจะไม่ไว้ใจ ไม่ปลอดภัย ไม่เห็นด้วย ไม่โอเค หรือว่ากำลังเก็บบางอย่างเอาไว้ในใจนะครับ อาจจะเป็นความรู้สึกที่เขาไม่ได้พูดนะครับ ถ้าใครบางคนนะครับ หลังตรงคือเขามั่นใจนะครับ หลังงอคืออยากหายไปจากตรงนี้แล้วจ้านะครับ คุณจะต้องรีบจบบทสนทนา หรือว่าเปลี่ยนเรื่องได้แล้วนะครับ แนะนำครับ เวลาที่ใครบางคนกำลังรู้สึกแบบเซ็งเบื่อ เวลาที่คุยอยู่ ให้คุณเปลี่ยนไปคุยเรื่องเขาครับ เรื่องที่เขาสนใจนะ พอเขาเริ่มรู้สึกดีนะครับ แล้วแบบรู้สึกว่าไหล่มันเปิดทุกๆอย่างเปิดอะ ร่างกายเปิด คุณค่อยกลับมาที่เรื่องงานหรือว่าเรื่องสำคัญของคุณก็ได้นะครับ หลักๆเนี่ยเทคนิคสำคัญในการเจรจาหรือว่าการคุยคือทำให้คนสบายใจ เพราะถ้าอีกฝ่ายสบายใจครับ สมองจะรู้สึกว่ามันปลอดภัย เขาจะยินดีเปิดทุกเรื่องให้คุณเองครับ ง่ายๆสบายๆ คุณจะหยุดตีความผิดว่าเขาไม่พูดเพราะขี้เกียจถ้าเกิดว่าคุณรู้เทคนิคนี้ เพราะบางคนเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากพูดนะครับ เขาอาจจะเกรงใจนะหรือไม่รู้จะอธิบายคุณยังไงนะครับ เทคนิคสำคัญนะครับ ถ้าคนตั้งตัวถอยอย่ารุกครับ อย่าไปกดดันเขา ให้ใช้คำถามเบาๆ เช่น มันโอเคไหม ถ้าเราจะเริ่มจากตรงนี้ มันโอเคไหม หรือว่าคุณอยากจะไปพักเบรกสักครู่ก่อน อย่าเอียงตัวกดดันคนครับ คือไม่ใช่ว่าคนถอยไปแล้วก็เอียงตัวเราไปใส่ อันนี้ไม่เอานะครับ ลองถอยหลังเล็กน้อยครับ ให้เขาเนี่ยรู้สึกมีพื้นที่มากขึ้น ถ้าคุณอยากให้คนฟังให้ก้มตัวลงนิด เปิดอก สบตาแบบอ่อนโยนครับ เช่น คุณพยายามอธิบายความรู้สึกให้กับใครสักคนฟัง แต่ถ้าเขานั่งกอดอกเนี่ย คือเขาเนี่ยไม่ใช่ไม่ฟังนะครับ แต่เขากำลังปิดกั้น ป้องกันหัวใจตัวเองจากความเจ็บหรือว่ากลัวที่จะได้ยินครับ มีใครเห็นว่าความรู้ของ FBI ในวันนี้เป็นประโยชน์ครับ พิมพ์ให้หน่อยครับว่าเป็นประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม Motivation Podcast เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวัน